One two three อ่ะตอบคำถามเลยจ้ะ
อะไรนี่
ตอนนี้ทุกคนอยู่แรงที่หนึ่ง มาแล้ววิภา วิภามาแล้วสุภกรผิดแล้วหนึ่งข้อ เขามีการจัดลำดับแรงด้วยว่าตอนนี้ว่าใครอยู่แรงไหน แรงที่หนึ่งตอนนี้คือก่อเกียรติ แรงที่สองคือวิภา ตอบคำถามไม่ถูกต้องจากข้อสอบเมื่อกี้ ก่อเกียรติแซงแล้วนะจ๊ะ ก่อเกียรติอยู่แรงที่หนึ่งแต่อาจจะผิดอยู่ไหม ยังไม่ผิดเลย ก่อเกียรติไม่ผิดเลยค่ะ สยามอยู่แรงที่สองวิภาอยู่แรงที่สาม
ตอบผิด
ถ้าตอบผิดก็จะเริ่มต้นใหม่แต่ไม่เป็นไร สุภกร พุทธิตาจ๋า พุทธิตาอยู่ไหม ทำข้อสอบได้ยังอ่ะมาแล้วพอเรียกปุ๊บมาปั๊บ ก่อเกียรตินำอยู่ตอนนี้นะจ๊ะ คำถามเป็นสิ่งที่เราเรียนเมื่อกี้หมดเลย การบวกจำนวนเต็ม ใครที่เรียนเข้าใจก็จะตอบได้ถูกต้องไม่ยาก คำถามมีทั้งหมด10ข้อนะจ๊ะ10ข้อ ก่อเกียรติผิดไปแล้วหนึ่งข้อข้อไหนไม่รู้ มาจ้า แรงที่หนึ่งตอนนี้ยังเป็นก่อเกียรติอยู่